สวัสดีครับ มื้อนี้บ่มีเวียกก็เลยมาวาดเป็ดเล่น พอดีเป็ดเพิ่นลูกดกแหน่ ลูกเก้าโต แต่ต้องวาดให้ทันเวลา 1 นาที ก็มาดูกันครับว่าสิวาดทันบ่ รวมกับแม่เพิ่นก็เป็น 10 โตครับ ก็บ่งามปานใดครับ เพราะว่าวาดใจฮ้อนแหน่ ย้านบ่ทันเวลา คันเลย 1 นาทีไปสิลงคลิปเรียวบ่ได้ครับ อ้าว มดมาแต่ไสบาดนี่ มดแดงน้อยตัวนี้ปกติมันก็แล่นเร็วอยู่แล้วครับ <laughs> ก็มาเบิ่งกันว่าไผสิเร็วกว่ากัน แปดตัวแล้วครับ เหลืออีกสองตัว ตัวที่ 9 เสร็จแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ 10 เรียบร้อยครับ 10 ตัว ใช้เวลา 50 วิครับ เฮ็ดน้ำให้เพิ่นก่อน ให้เพิ่นเล่นน้ำ